อ่าเฮียครับมี Tesla Model Y สีขาวของลูกค้ามาจัดชุดใหญ่ครับเฮีย
เฮ้ยเวลานี้เนี่ยนะ
ใช่เฮียเนี่ย
ไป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 
เข้าแล้วเฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮียเดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่วันนี้ลูกค้าติดกี่อย่างเนี่ย
โอ้โห ชุด Happy Meal หนึ่งชุด
ดูดยกฟัง
แล้วก็ตามด้วยอ่า kick sensor
kick sensor นะครับ
แล้วก็
ปรับจอกลาง
หมุนจอกลางครับ ห้ารายการชุดนี้ก็จะเป็นชุด
โปรห้าอย่างโดนใจ
อ่าโดนใจห้า
อย่างที่น้องแม็กบอกนะครับแม่วันนี้เสียดายขาด ขาดพี่สัน
ทำไมเห็นแม่พูดนะ
พี่สันมาพรุ่งนี้
นั่นแหละตามนั้น
ก็เลยเอาแปะผู้คร่ำหวอดในวงการเข้ามาแทน
คาดว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงครับเฮียคืนนี้
ประมาณรวมๆแล้วผมว่าน่าจะมี
ขอสักคร่าวๆสักสี่ถึงหกชั่วโมงแล้วกัน
สี่ห้าชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับหน้างานเผื่อมันติดปัญหาอะไร
แต่ก็เราก็เก็บรายละเอียดแหละ
อุปกรณ์ไม่สมบูรณ์ยังไงเราก็ต้อง recheck ให้ลูกค้าให้เรียบร้อย
น่าจะจบ
ก็ตีหนึ่งเช่นเคย
จบตอนหลับอะ
เวลาเดิม
ดูความพร้อมของไอ้แม็กก่อน
ก็ดูสภาพครับ
เห็นบนปนหลังอยู่
คิดว่าพร้อมไหม
แม็กบอกว่าพร้อม
พร้อมพร้อมพร้อมครับพร้อมลุย
พร้อมมากครับแต่ว่าคิวยาวจริงๆครับตอนนี้คิวยาวไปถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ
แต่สู้อยู่แล้วงานเราเราเต็มที่อยู่แล้ว
เนียบเฉียบแน่นอน
พร้อมลุย
พี่แมนขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดติดตามชมในคลิปได้เลย
ไปจ้า
Drink it up, drink, drink it up. Sober girls around me, they be acting like they drunk. They be acting like they drunk, acting, acting like they drunk. With, with sober girls around me, they be acting like they drunk.
Bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like three six. Now I'm feeling so fly, like a G six. Like it, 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 like, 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 like.
ความคืบหน้าตอนนี้ ประตูเสร็จไปสองบาน แต่ไอ้แม็กเสร็จไปนานแล้วดูสภาพเลยไม่ไหวแล้วเหลืออีกสองบานแป๊บเดียวไปลุย
Like a G six, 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 like a G six,
คนติดตั้งเจาะจงที่
โอ้ย
เค ซี
ก็คือรับรถปุ๊บมาจอดที่นี่เลย
นะครับ ถูกต้องเลยนะครับ ก็ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ พี่แมนย้ำเลยว่าไม่ต้องไปจ้างรถวิ่งไปวิ่งมานู่นนี่นั่นนะครับ เอารถมาให้เราเลยนะครับเดี๋ยวเรามีรถสำรองให้ใช้หนึ่งคัน
อืม ครับ
ตามสบายเลยครับ ถ้าน้ำมันหมดก็เติมให้พี่แมนด้วย แต่ไม่หมดใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องห่วง
อ่ะมาเริ่มกันเลย
เริ่มอย่างที่หนึ่งอ่า ลูกค้าเลือก
นี่เลย power ฟังครับ
power ฟังครับ พร้อมระบบ safety แบบตืดเห็นไหมครับ สบายเลยนะครับ
อืม
อย่างที่สองที่สามคู่กันคืออะไรครับ
อ่าเป็น handle กับประตูดูดครับ
อ่า ลองยกให้ดูครับ ใช้งานยังไงครับ อันนี้ อ่า อันนี้เลือกเป็น white color นะครับ
เปิด
สีขาวจั๊วะ
เปิด
เปิดนะครับ
ปล่อยดูดครับ
ปล่อยดูดปรื๊ดอ่า ดูด้านหลังนะครับ
เหมือนกันครับ
โอเค นะครับ อย่างต่อไปครับ ปรับจอกลาง พร้อมกระจก ฟิล์มกระจกนะครับผม ปรับจอกลางก็จะเป็นรุ่นที่ปรับได้สี่ทิศนะครับ ติดแล้วไม่ก๊อกไม่แก๊ก กระแทกนู่นนี่นั่นไม่ขยับนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แน่นนะครับ ตัวนี้จะตั้งได้นะครับ ก็พี่แมนจะตั้งปอนให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคัน เพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ติดจะความหนืดเท่ากันหมด เพราะเราเช็คปอนให้หมดนะครับกรพวกนี้อ่า น็อตทุกตัวนะครับ จากประตูพี่แมนก็จะ ไล่ปอนให้หมดนะครับ อย่างต่อไปอย่างที่ห้านะครับ ก็คือ kick sensor เห็นไหมครับ อำนวยความสะดวกในการเปิดเสร็จหยิบของวางได้เลยอ่าปิดครับ นะครับ สะดวกสบาย
ตัวนี้มีด้วยมีนี่ด้วยครับนี่
อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันของ Hansshow นะ
ครับ
ก็คือจะมีรีโมท
อืม
เอาไว้สำหรับตัดวงจร kick sensor เวลาลูกค้าจะซ่อมรถล้างรถ เราไม่ต้องการให้ประตูมันเปิดเองนะครับผมเวลาเท้าไปโดนแล้วก็ปิดไว้
อืม
แต่พอหลังจากเรา service รถเสร็จล้างรถเสร็จเราก็เปิดนะครับ อันนี้สะดวกมาก
อืม
อีกแบบหนึ่งก็คือ จ้ำกับไฟท้ายกันชนได้เลย แต่จะไม่มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณพันกว่าบาท สองพัน
อืม
ลูกค้ามาเลือกเอานะครับ เรามีให้เลือกทั้งสองอย่าง
ใช่ โอเค
อ่าโอเคนะครับ ทั้งหมดคันนี้ ห้า อย่าง ดูด ยก frunk ปรับจอกลาง ฟิล์มหน้าจอ แล้วก็ kick sensor นะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ย ทำการบ้านมาดีนะครับคันนี้เลือกของแต่งมาเยอะเยอะมากครับบอกได้เลย อ่า อย่างเงี้ยครับม่านนะครับ ที่ชาร์จ เก๊ะไว้เอ่อที่ต่อ ยู เอส บี Hub อ่านะครับผมอ่าเห็นไหมครับม่านนะครับ เอาว่าง่ายลูกค้าเอามาประมาณสามลังอะครับ ของแต่ง แล้วมาดูอุปกรณ์เสริมข้างหน้าเนี่ยครับที่ลูกค้านำมานะครับอ่า กัดกันแมลง กันฝุ่นช่องลมนะครับ คิ้ว อ่านะครับ แล้วก็ กันแมลง ด้านหน้ากันชนนะครับ คือพวกเนี้ยลูกค้าไม่ต้องเกรงใจนะครับ ลูกค้ามาอุดหนุน main product กับเรานะครับ แล้วก็อุปกรณ์จุกจุกจิกจิกเนี่ย
ครับ
จิ้มมาเลย
อืม
นะครับ จะอาลีจะ Shopee Lazada โอ้โห เยอะแยะนะครับ เลือกมาเลยครับ จิ้ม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 มา ระบุโมเดล Y โมเดลสาม นะครับ
ครับ
พวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยขวาอะไรอย่างเงี้ยต้องระบุให้มาให้ชัดเจน
อืม
แล้วก็จิ้มมาเลยแล้วเดี๋ยวพี่แมนให้ทีมงานนะครับ ให้น้องๆช่วยติดตั้งให้
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นบริการตอบแทนคำขอบคุณที่ลูกค้าไว้ใจทาง
ครับผม
KC Racing ให้แต่งรถของลูกค้านะครับ
ครับ อืม ครับผม
ก็อย่างอื่นมีไหมคันนี้
ไม่มีแล้วพร้อมส่งแล้ว
เฮีย
เป็นกี่โมงแล้ววะ
สี่โมงกว่า
เฮ้ยนั้นลูกค้า
เอารถ
ไปเอารถก็
ก็เนี่ยคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ขึ้นมา
ลูกค้าอยู่ที่แถวปิ่นเกล้า
ครับ
ลูกค้าเลือกชุด Happy Meal
ครับ
ก็เดี๋ยวอ๋อคันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เอาคันนี้ส่งแล้วก็เอาของพี่หนุ่มชุด Happy Meal เอามาได้เลยอ่ะเอารถไปสลับให้ลูกค้า แล้วเอารถลูกค้าเทสลาเข้ามาได้เลยนะครับผมไปได้เลยครับไปได้เลยครับสลับรถได้เลย ทำที่ KC Racing เนียบเฉียบแน่นอนนะครับพี่แมนแล้วก็ทีมงานน้องๆการันตีนะครับใครที่มีวันรับรถแล้วติดต่อมาเลยทัก inbox มาเลยนะครับอยากทำอะไรบ้างมีโปรโมชั่นไหม
อืม
คิวมีไหม
อืม
ตอนนี้คิวก็ไปถึงเดือนหกแล้วนะครับ
อืม
ก็เลือกวันมาเพราะว่าถ้าเราไม่ run คิว คิวมันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากร้านอีกหนึ่งร้านในการแข่งเทสลานะครับ
ครับ
KC Racing
ครับ
นะครับวันนี้ก็พี่แมนกับทีมงานก็ขอลาไปก่อน
ครับผม
นะครับผมโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Now I'm feeling so fly, like a G six. Now I'm feeling so fly, like a G six, G six, G G G six, so fly, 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 G G six, G G G six, so fly, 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 G six, G G G six, so fly, fly, fly.